ตรงนี้เยอะสุดเลยครับปลา แพสามครับแพสาม ปลาเยอะมาก เบสเป็นไง เยอะไหมครับปลาเยอะไหม เบสจับได้เปล่า ไหนไหนปลาตะเพียน โหโหเอ้ย โหมันกันใหญ่เลยปลาโอ้ย อ่าวันนี้น้องเบสก็มาเที่ยวอยุธยานะครับแล้วก็แวะมาให้อาหารปลาที่วัดพนัญเชิงครับป่ะเราเข้าไปกันครับตรงนี้จะเป็นด้านหลังของวัดนะครับที่ติดกับแม่น้ำครับ มีทั้งหมด สามแพครับแพเลี้ยงปลา แพหนึ่งจะอยู่ตรง สามแยกของแม่น้ำพอดีเลย อ้าวขึ้นมาเลยเราขึ้นแพหนึ่งนะ โอ้โหน้ำเยอะมาก นี่ตรงนี้เป็นสามแยกวัดพนัญเชิงนะครับ โอ้ปลาปลาเยอะมาก โอ้ปลาสวายทั้งนั้นเลยครับสวายเยอะมาก นี่ครับตรงนี้ติดกับแม่น้ำเลยนะครับด้านหลังวัดพนัญเชิงครับ อาหารปลานี่เราซื้อมาจากด้านนอกนะด้านหน้าวัดครับแต่ด้านในก็มีขายเหมือนกัน โอ้โหน้ำเยอะเนาะ น้ำเยอะมากเลยอ่ะเบสน้ำเนี่ยอันตรายมากเลยนะเบสอย่าอยู่ใกล้นะตกลงไปนี่
ดูน้ำเชี่ยวมากเลย
เมื่อกี้พ่อไปถามเขาลึกยี่สิบเมตร ลึกมาก
ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะ
อ่าเบสเอาให้เลย
เอาทางนี้ มา มาน้องบักน้องเบสครับไป โยนให้พี่เลย อู้ หยิบเยอะๆสิหยิบเยอะๆ
โอ้โหมาแล้วเต็มเลย เบสจะเทเบสจะเท
หยิบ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 
โอ้โหปลาสวายทั้งนั้นเลย อือหือ เบสโยนเบสโยน โอ้ยเบสเป็นไง เยอะไหมครับปลาเยอะไหม อือหือโอ้ยโอ้ยโอ้ย พื้นลื่นนะพื้นลื่นนะค่อยๆเดินนะ
เพียนกันนะ ตรงนี้นี่ตรงนี้ ตรงนี้มีตะเพียน
โอ้ตะเพียนตะเพียน
ตะเพียนทองหรือเปล่าเห็นไหม ไม่สีออกทองทอง
นู่นน่ะเขาเดินลงมาเห็นไหม แล้วปลาอยู่ใกล้ที่สะพานเลยนะ
ไปไปทางโน้นมั่งไป ไป
นู่นนะครับ ดูดิ เต็มเลยอ่ะเราเดินไปแพสองกันไปแพสองกัน ระวังลื่นนะเพชรระวังลื่น อันนี้เป็นสะพานเชื่อมนะเข้าสู่แพสองระวังหัวด้วยอ่าข้ามมาแพสองแล้วครับอ่าตรงนี้ก็จะมีอาหารขายด้วย อาหารเม็ดถุงละสิบบาทข้าวโพดสิบบาทขนมปังสิบสองบาทเอง อืม แพสองเยอะมากเลยครับนี่ โห เยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย เยอะมากเลยครับ มีแต่ปลาทั้งนั้นเลย <laughs> โอ้ยนี่ เต็มเลย นู่นสะพานสามนั่นเขาเดินลงไปข้างล่างได้เลยนะ สะพานสาม นู่น <laughs>
อ่ะตรงนี้อ่ะฮะ อ้าว
อ่าเดี๋ยวเราเดินไปสะพานสามกัน โอ้สะพานสามคนเยอะสะพานสามคนเยอะ โอ้ยดูตรงนี้ดูตรงนี้ โอ้เดินแหวกฝูงปลาเลยนู่น นี่เบสดูนี่ โอ้ตรงนี้ไฮไลท์ตรงนี้ไฮไลท์ เบสลงไหมเบสลงไหมครับ <laughs> เบสไม่ลงอีกแล้วเนี่ยดูพี่ดูพี่ลงเห็นไหม โอ้ย ตรงนี้เยอะสุดเลยครับปลา แพสามครับแพสาม ปลาเยอะมาก ครับตรงนี้สามารถเดิน ฝ่าฝูงปลาข้ามไปที่แพด้านบนได้ครับ อ่าเวสเดี๋ยวเราจะเดินผ่านฝูงปลากันนะอ่าเดี๋ยวพ่อนำไปก่อนครับไม่ลึก เบสค่อยๆเดินมานะโอ้ อุ้ยมีแต่ปลาเต็มเลยอ่ะไม่เป็นไรเดินมาเลยเดินมาเลย เบสค่อยเดินมาค่อยเดินมา
จับจะจับปลา
<laughs> ค่อยเดินมาค่อยเดินมา โอ้ปลาทั้งนั้นเลยเจเยอะมาก <laughs> <laughs> โอ้ยเบสเป็นไงเป็นไงโอ้โหข้ามมาแล้ว
เป็นไงล่ะ
โอ้เก่งมากเก่งมากพอข้ามฝ่าฝูงปลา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 โดนขาเบสไหมเมื่อกี้
จับปลาได้เปล่าแม่จับปลาได้เปล่า ไม่ได้
<laughs> นี่น้ำเชี่ยวมากเลยครับ อ้าวป่ะเดี๋ยวเราจะ เดินกลับแล้วนะครับ เบส อีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> โอ้คนมากันเต็มเลยอ่ะสนุกกันใหญ่ ทีนี้ถึงคิวเราแล้วเบสขากลับขากลับค่อยๆเดินค่อยๆเดินนี่มีแต่ฝูงปลาตะเพียนเต็มเลยครับ
แม่จะจับปลาด้วยนะ
<laughs> โอ้ปลาเยอะมาก โอ้ยโอ้ย ปลาเต็มเลย ค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะ <laughs> เป็นไงเบสจับปลาได้ไหม <laughs> โอ้โหปลาวิ่งชนเต็มเลยอ่ะ
ตะเพียนตะเพียน
โอ้โหตรงนี้ก็ปลาเยอะมาก
อ๋ออยู่นั่นนะ
โอ้ยเบสเบสเบสรองเท้าเปียกแล้วเอ้ยกางเกงเปียกแล้ว
จะนั่งแล้ว
โอ้ ข้ามมาแล้วน้องเบสติดใจครับน้องเบสติดใจเดี๋ยวขอเดินผ่านฝูงปลาอีกรอบนึงครับ เป็นไง เป็นไงจับปลาได้ไหมจับปลาได้ไหมเฮ้ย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 
มาจับปลา
<laughs>
ไปแอบตัวเลย
อ่าเดินมาเดินมาเฮ้ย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  <laughs> โอ้เบส ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ปลาปลาปลา
<laughs> สนุกสนุกเบสชอบครับเบสชอบ ขึ้นมาอีกรอบนึงอ่ะเดี๋ยวเราเดินกลับเหมือนเดิม
เปียกหมดเลย
<laughs> อันนี้เป็นสะพานแพที่สามนะปลาเยอะมากเลย อันนู้นริมริมศาลาริมศาลา เยอะมากเลยครับ อ่าเบสค่อยๆลงมาค่อยๆลงมา อ่าเบสลองจับไหมลองจับไหม ลองจับไหมขอโทษครับโทษครับ
ไหนลองจับลองจับ
เนี่ยเขายังไม่กลัวเลยนี่เห็นไหม
<laughs> เบสจับได้เปล่า ไหนไหนปลาตะเพียน <laughs> จับได้ไหม โอ้มีแต่ปลาทั้งนั้นเลย <laughs>
นู่นเห็นไหมเขายังไม่กลัวเลยนะ
โอ้ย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  โอ้โหโอ้โหโอ้ย จับได้ไหมเบสจับได้กี่ตัวแล้ว <laughs> หลุดหมดเลย <laughs> โอ้ได้เล่นน้ำเลยอ่ะ
อ๋อนี่
เฮ้ย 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 <laughs>
หมาตัวมันนี้ได้เลยเหรอ
นี่ครับ ตรงนี้จะเป็น กำแพงกั้นน้ำนะครับ นี่ครับ เวลาน้ำขึ้นก็จะใช้กำแพงนี้กั้นน้ำไม่ให้น้ำเข้ามาในวัด โอเคครับสำหรับคลิปนี้น้องเบสก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องเบสด้วยนะครับ สวัสดีครับ เล่นกังหันต่อเล่นกังหันต่อ <laughs> เป็นไงมั่งหมุนเป็นไง
ไหนหมุนหมุนหมุน